ฮัลโหล อ่ะ สวัสดีครับ เมื่อวานนี้ครับ ได้มีโอกาส เขาเรียกอะไรล่ะ ทำ ทำโต๊ะขึ้นมา เออ แต่เป็นโต๊ะเหมือน DIY นะครับ นี่ ทำให้ดู ไอเนี่ยผมเอามาจาก เดี๋ยวนะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูก่อน ไอเนี่ยมันคือฝาปิด ฝาปิดลังของเซเว่นนะครับ ผม คือผมต้องการไม้ ไม้ที่มันวางไอ ไอเจ้าแผ่นเนี้ย แผ่นรองเมาส์เนี่ย วางให้มันพอดี ซึ่งผมไปเจอโต๊ะตัวนี้เขาเรียกว่าอะไร เออ มันเป็นโต๊ะแหละ เป็นเบาะ เหมือน เหมือนกล่องอ่ะ มันเหมือนกล่องที่ อันนี้เป็นฝาปิดกล่อง ซึ่งทำมาจากไม้ ไม้อัดนะครับ ก็ เออ ผมเห็นมันแลดูเรียบสวยดีก็เลยแงะ แงะโต๊ะออกมาจริงๆ มันจะมีลูกฟูกนะ ผมแงะลูกฟูกออกหมดเลย มันก็จะได้ไอ้แผ่นนี้มาใช่ไหม เสร็จแล้ว ผมก็ไป นี่ครับ ไปซื้อท่อน้ำไทยครับ นี่ แล้วก็เอามาต่อครับ เป็น เป็นแบบข้อต่ออย่างเงี้ย มันจะมีสี่ขา ขาอยู่ตรงกลาง แล้วก็ อืม อย่างเงี้ย วางเพื่อให้มันความสูง ความสูงจาก จากเมาส์ จากพื้นถึงเมาส์มันอยู่ประมาณข้อศอกนะครับ ผมมีความรู้สึกว่า ตอนที่เล่นแบบอย่างเงี้ย เนี่ย ตอนที่เล่นอย่างเงี้ย มือมันอยู่ต่ำเกินไป มันทำให้ ทำให้งอข้อมืออย่างเงี้ยครับ ผมก็เลยต้องการทำให้ข้อมือมันเป็นอย่างนี้ เออ เดี๋ยวลอง เดี๋ยวลองเล่นเกมดูนะ ผมว่ามัน มันก็น่าจะโอเคนะ ตอนนี้ยังไม่ได้ทากาว มันก็จะบิดได้พอสมควรนะครับ อ่า อย่าวางผิดด้าน เดี๋ยวลองเล่นเกมดูสักเกมหนึ่งนะครับ ดูดีว่ามันจะโอเคไหมนะครับ ผมว่ามันโอเคเลยแหละ มัน มันแลดูแบบ มือมันไม่งออ่ะ เออ ตอนแรกมือ ตอนแรกมือมันงอ งอ งออย่างเงี้ย เออ ตอนนี้มันไม่งอละ แต่ผมก็นั่งพื้นเหมือนเดิมนะครับ ผม <coughs> สาเหตุที่นั่งพื้นนี่ไม่ใช่อะไรครับ เวลาผมนอนหงายนะครับ นอนหงายดู YouTube เนี่ยผมจะ มันจะมองจอง่าย เออ แค่นั้นแหละ ลองเล่นเป็นเซอร์แล้วกัน เฟิงหมิง เฟิงหมิน เฟิงมิน เออ สัก สักชื่อ ไป อุ้ยหลุด <laughs> ไอ้บ้า เสียงเกมดังไปไหม ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ผมรับเสียงเกมจากไมค์นะครับ มันจะไม่มีซ้ายขวา แล้วก็อาจจะไม่ไม่ค่อยชัด เพราะว่า ไมค์ผมเนี่ยรับเสียงพูดจากด้านหน้า แต่ดอกลำโพงอ่ะมันอยู่ข้างหลังไมค์นะครับ มันก็จะเสียงมันจะไซโค้ง ไซโค้งเข้าไมค์มันก็จะ ได้ยินแบบไม่เต็มที่ มีคนทักครับ บอกว่าดีครับ SIAMw6 <laughs> อ่า เออผมรู้สึกว่าตั้งแต่ได้ได้โต๊ะตัวนี้มา ผมขอเรียกโต๊ะแล้วกันนะครับ ลักษณะมันเหมือนโต๊ะ มันทำให้ผมนั่งหลังตรงขึ้นนะครับ จากปกติแล้วต้อง วางกับพื้นแล้วมันแบบ นั่งหลังงอ เขาพิมพ์มาต่อครับว่า เอฟ ซี อุ้ย แล้วก็ตอบว่า อุ้ย เออ นั่นแหละ คือก่อนหน้านี้ผมจะนั่งค่อนข้างหลังงอแล้ว มันมีปัญหาปวดข้อมือ แล้วก็ปวดหลัง นิดหน่อย แต่มันก็ไม่ได้ปวดมาก เพราะว่า ปกติผมปั่นจักรปั่นจักรยานเสือหมอบนะ เวลาปั่นเสือหมอบมันเป็นอย่างเงี้ย เออ มัน มันก็หมอบจริงๆอ่ะ คน คนที่ปั่นเสือหมอบ มันเวลาทำเล่นอะไรประมาณนี้มันจะไม่ค่อยเมื่อยสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า มันคุ้นเคยกับ กับท่านะครับ นี่จะมารีวิวโต๊ะหรือมารีวิวเกมเนี่ย ก็คือมารีวิวโต๊ะนี่แหละ แต่คือจะเล่นเกมให้ดูว่า เออ เฮ้ย มือมัน มันโอเคอ่ะ มันวางโอเคอะไรเงี้ย จริงๆตรงนี้มัน มันเกิน มันเกินด้วยเนื้อที่มันเกิน ก็ไม่เป็นไร เอาไว้วาง ของกินได้นะ แถวนี้ น่าจะได้ คีย์บอร์ดอยู่อย่างเงี้ย ไว้วางของกิน เออ บางทีก็วางขยับคีย์บอร์ดไว้อย่างงี้ แล้วก็เอาข้าวมากินวันนี้เลย ก็โอเคอยู่นะ มาแล้ว ด่านนี้ไม่รู้จะจูกได้หรือเปล่า เออ แล้วบางคนอาจจะมองเห็นเหมือนมันโยก จริงๆมัน มันโยกไม่ได้ด้วยนะ มันแบบ พอดีเลยอ่ะ คือขยับเราไม่มีเสียงอ่ะ แงะโทเทมก่อน อันนี้เสียงลำโพงผม ผมฟังได้แค่ทิศเดียวนะครับ ก็คือด้านขวา อ่า สรุปคือเล่นแบบไม่ใส่หูฟังมันจะเล่นยาก เล่นยากนิดนึง ถ้าผมตายก็ โทษลำโพงอ่ะ บอกเลย เพื่อนล้มครับ เอ้า ไอ้นี่มันอีกา เอ้า โอเค ทำไมเขาเดินไม่ได้ เมื่อกี้เขายัง คนนี้คนที่ล้มเนี่ย เขาเขาทักผมเมื่อกี้นะครับว่า ไม่อยู่ เขาทักว่า เอฟ ซี เขาทักว่า เอฟ ซี แต่เขาไม่อยู่คืออะไรวะ นี่มันเหยื่อล่อนี่หว่า มาแล้ว ไม่ ไม่ ไม่แอะ อันนี้ไม่ ไม่ได้โทษลำโพงนะ โทษผมเอง ผมกาก เอ้า <laughs> ต้องใส่แวะมาดูหน้า อยากเห็นหน้าชัดๆ เอ้า ลืมกดเวทบาร์เออช่างมัน เออเอาเป็นว่า วิ่งก็โอเคนะครับรู้สึกโอเค คลิปนี้ก็ขอตัดไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ <laughs> ฝากบอกไอ้คนที่ชื่อซันด้วยเนี่ยไอเนี่ย แหมบอก เอฟ ซี เอฟ ซี นี่ไม่เดินเลยนะดูไอ้เดินยัง ยังยัง มันอยู่ครับมันอยู่ โอ้ ไอ้บ้า